ตรงนี้คือบริเวณหาดป่าตองนะครับ ขณะนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบแปดนาที ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าห้าสี่เช่นเคย
เทียบเวลาโดยน้ำมันบนลอย
เรือที่เห็นอยู่ข้างหน้านั้น แหล่งข่าวบอกว่าเป็นเรือ
สตาร์ครูซ
Star Cruise นะครับ จะเห็นได้ว่ารอบๆบริเวณ เมฆก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม ส่วนลมนั้น ก็ยังหนาวเหมือนเดิม
ฮิฮิฮิอาฮิฮิอาฮิอา เขาลำเลียงคนออกจากเรือ
แล้วเมื่อเราย้อนกลับไปดูปุ๊บ พระอาทิตย์ก็ยังไม่เป็นดวงเหมือนเดิม จบการนำเสนอครับ